อยู่ห้องเย็น
ครับ
กับ ICU
อยู่ในห้องเย็นๆนะ 11 คืน
11 คืนตัวที่แข็งหมดแหละ
ไม่มีเครื่องอะไร
ไม่มี
ไม่มีนอนเฉยๆ
ก็สรุปผลว่าสิ้นแล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องจริงอ่ะคืออยู่โรงพยาบาลแต่หลวงปู่บอกว่าไปเจออะไร
ใช่ พวกมาร
ครับ
พวกพูดผีปีศาจตะโกนลงมาใส่ให้เราบอกให้เข้าตรงนี้นะ
มาทางนี้
ก็จะเหมือนกับภูเขาเม็ดน้ำผานะคือทุกคนที่ไปเนี่ยคือตายหมดแล้ว
ตอนนั้นเนี่ยหลวงปู่บอกว่าท้าวเวสสุวรรณมาเจอในนิมิตในฝันตอนนั้นเกิดอะไรขึ้นนะหลวงปู่
คือมันเป็นอย่างนี้โยมก็พอดีมันเกิดอาตมานี่ป่วยแล้วก็ไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลที่ปราจีนบุรีนี่แหละ
ครับ ครับ
ก็ตอนนั้นเมื่อปี 2556
ตอนนั้นหลวงปู่ป่วยอาพาธเป็นอะไร
ป่วยคือเราไปที่วัดแม่นางปลื้มอยุธยา
ครับ
แล้วพอมีงานพุทธาภิเษกแล้วกลับมาไม่รู้ไปติดเชื้ออะไรไม่รู้เขาก็ส่งเข้าโรงพยาบาล
ครับ ครับ
ก็อยู่โรงพยาบาลได้สัก8 วัน
ครับ
ภาษาเราก็เรียกว่า สิ้นหรือมรณะนะ
เอ้า
ก็ถือว่า สิ้นที่โรงพยาบาล
สิ้นที่โรงพยาบาลคือนอนอยู่8วัน
8 วันคือรักษา
รักษาแล้วก็
แล้วตอนนี้ก็เขาก็ถือว่า มรณะ จบ
คุณหมอบอกอย่างนั้นแล้วโอ
ประมาณนี้แหละ
้
แล้วก็อีกกลุ่มนึงก็บอกว่าอย่างนั้นเอาไปพิสูจน์ก่อนว่าที่โรงพยาบาลที่กรุงเทพเขาก็เอาไปที่กรุงเทพ
จากปราจีนนะ
ไป จากปราจีนไปกรุงเทพ ก็อยู่คืนหนึ่งก็สรุปผลว่าสิ้นแล้วเขาก็ แจ้งมาที่วัด
ครับ
บอกว่าศพน่าจะออกจากนู่นประมาณสักบ่ายๆแต่ถึงนี่ประมาณสัก 4-5 โมงเย็นประมาณนี้นะ
ครับ
ตอนนี้เขาเล่าให้เราฟังแต่เราไม่รู้เรื่องแล้ว
ครับ
เราไม่รู้เรื่องแต่อยู่ตั้งแต่อยู่ที่โรงพยาบาลที่ปราจีนบุรีแล้วนั่นแหละเสร็จแล้วปุ๊บเขาก็จะฉีดศพประมาณนี้นะ
ก็คือปกติคนเสียชีวิตก็จะต้อง
เขา ฉีดศพ
ฉีดศพ
ตอนนี้บังเอิญว่าก่อนประมาณสัก9 โมงเนี่ยประมาณสัก9
ครับ
โมงก่อนจะฉีดศพเนี่ยมันมีพระองค์หนึ่ง จีวรสีกักๆแล้วก็ผมขาวๆหน่อยก็ขึ้นไปหาหมอก็บอกว่าอย่าฉีดศพพระองค์นี้นะหมายถึงเรา
เอ้า
ไปคือไปพบหมอ
มีพระองค์หนึ่งผมขาวๆ
พระ ใช่
ใส่จีวรสี
กักๆหน่อยอายุประมาณสัก60ไม่เกิน70
กักๆหน่อย ขึ้นไปหาคุณหมอท่านนั้นนะฮะที่กำลังจะฉีดศพนะ
ใช่ใช่ใช่
บอกว่า
บอกว่าอย่าฉีดศพพระองค์นี้นะเขาก็นึกว่าพระองค์นี้มาจากไหนเขาก็ไม่รู้เพราะพระป่วยมีหลายองค์
เอ้า ครับ ครับ
คนก็ไปเยี่ยมกันโรงพยาบาลนะ
ครับครับ
ตอนนี้ สรุปแล้วเขายังไม่ฉีดศพพอดีมันมีโยมได้ข่าวหลายคนว่าเราสิ้นแล้วไปอยู่ที่กรุงเทพ
ครับ
เขาก็ไปเยี่ยมกัน พอดีเกิดมี โยมท่านหนึ่งท่านเป็นนายแพทย์เคยสอนที่จุฬาท่านก็สนิทกับเราท่านเคยมานั่งสมาธิ
ครับ ครับครับ
มาฝึกอะไรที่วัดเนี้ย
ครับ
ท่านก็ไปเยี่ยมเราที่โรงพยาบาลก็ไปเจอกับหมอที่จะฉีดศพเราเนี่ยก็เป็นลูกศิษย์ท่าน
ครับ เอ้าบังเอิญ
พอ หมอที่จะฉีดศพเนี่ยเล่าให้คุณหมอที่ไปเยี่ยมศพเราเนี่ย
ครับ ครับ
ฟัง
ครับ
คุณหมอที่ไปเยี่ยมบอกว่าอย่าเพิ่งฉีดได้ไหมเอาไว้สักคืนก่อนก็ตกลงกันเลยตรงว่าเอาไว้สักคืนก็เลยแจ้งมาที่วัดว่าอย่าศพจะไม่มาวันนี้
ครับ
ก็เลยเอาไว้คืนหนึ่ง
ไว้ในไหนฮะปกติต้องไว้ในห้อง
มันคือมันไม่ใช่ห้องดับจิต
เป็นห้องคนไข้
เป็นห้องเย็นประมาณนั้นนะ
หลวงปู่แล้วพอหมอบอกว่าไม่อยู่แล้วเอาไปอยู่ในห้องเย็นๆน่ะ
ตอนนั้นเราไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่อง
ก็อยู่ก็เริ่มจากวันแรกจากคืนหนึ่งเป็นคืนสองอยู่แล้ว11คืน
11 คืน
11คืนเช้า9 โมงเช้ากับ4 โมงเย็นก็จะให้พยาบาลไปดู
ครับ อยู่ในห้องเย็นๆนะ
11 คืนตัวนี่แข็งหมดแหละ
11 คืน ไม่มีเครื่องอะไร
ไม่มี
ไม่มีนอนเฉยๆ
ใช่
แต่พยาบาลเนี่ยเข้าออกดูทุกวันเอ๊ะเป็นยังไงบ้างหลวงปู่เป็นยังไงบ้าง
ตอนนี้พอเสร็จปุ๊บวันที่11เนี่ย
ครับ
อยู่11คืนเนี่ย
ครับ
พยาบาลก็ไปตามที่หมอสั่งทุกวัน
ครับ
ก็บอกว่านิ้วมือขวาเลยกระดิก
ยังกระดิกอยู่
กระดิกกระดิกปึ๊กปึ๊กอย่างเงี้ย พยาบาลก็เลยมาบอกหมอหมอบอกคือเหรออย่างนั้นหมอเข้าไปดูก็เลยเอาเราออกจากห้องเย็นเนี่ยมาไว้ห้อง
ครับ
ICU
ไปเห็นวันหนึ่งกระดิกนิ้วก็เลยเอากลับมา ICU ถูกไหมฮะ
ใช่ใช่
พอกลับมา ICU ปุ๊บได้เครื่องช่วยหายใจได้นู่นได้นี่
เขาก็เอาผ้าไฟฟ้าเนี่ยคุมเราแล้วก็เสียบปลั๊กแล้วก็ทำให้อุ่นน่ะ
ครับ ครับ
ทำให้ขยายทำให้แล้วเขาถึงปั๊มเราขึ้นมาใช้เวลาประมาณสัก
ครับ
เป็น10 ชั่วโมงเลย
รอ
ก็ตอนตื่นขึ้นมานะตอนตื่นขึ้นมาเป็นอย่างเงี้ยตามลืมไม่ได้
ครับ
ตามแข็ง
ครับ
มันแต่ ประสาทเข้าหูเหมือนลมเข้าหูหมดแล้วแต่กระดิกตัวไม่ได้ตัวมันแข็งเราไม่รู้ว่าเราอยู่ไหน
ครับ
เราก็ไม่รู้เราอยู่โรงพยาบาลกับอยู่ที่โรงพยาบาลนี่เราก็ไม่รู้นะ
ครับ
เอ๊ะมันอยู่ไหนวะเราลืมตาก็ไม่ได้ได้ยินเสียงผู้คนพูด
ครับ ครับ
ก็คือพวกหมอพวกพยาบาลนะแต่เราก็ไม่รู้ว่าเราอยู่ห้อง
ครับ
ICU
ครับ
สรุปแล้วเขาก็ดูแลเราอยู่ในห้อง ICU
ครับ
4 วัน
4 วัน ครับ
อยู่ห้อง ICU 4 วันเขาก็เอาเรามาไว้ ห้อง พิเศษเขาให้น้ำเกลือให้น้ำให้ยาให้อะไร
ครับครับ ครับครับ
แต่ไม่หมดแล้วเขาย้ายไปอยู่ห้องพิเศษเข้าที่ปกติ
ครับ
ลืมตาได้
ตอนนี้หลวงปู่ฟื้นแล้วนะหมอที่โรงพยาบาลตกใจประชาชนชาว
ฟื้นแล้ว ใช่ใช่
<laughs> ประจันตคามก็ตกใจกันใหญ่เลยหลวงปู่ฟื้น
ใช่ ตอน นั้นข่าวเขาก็ปิดกันนะเขาปิดข่าวไปนี่เรารวมแล้วทั้งอยู่ห้องเย็น
ครับ โอ้ ครับ
กับ ICU
ครับ
รวมแล้วนี่21 วัน
21 วัน
ต ห่อเลย ไปเบิ่งอยู่บ้าน
พระพุทธเจ้า อย่าลืมว่าทรงเห็นแจ้งทรงรู้แจ้งเองเพราะความเข้าถึงเองนะ เรานี่ฟังธรรมของพระพุทธเจ้า แต่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เองคือทรงเห็นเองทรงรู้เอง ทรงเป็นเอง